กำลังดัง ใจความข้อคอจะเป็นมาอย่างไรติดตามชมผลงานการแสดงจนถึงนาทีสุดท้ายนะครับ ดาวร้ายแห่งพระนคร กราบคารวะรับใช้ท่านผู้ชมเป็นท่านแรก สวมวิญญาณเป็นอะไรนั้นติดตามชมผลงานการแสดงของ น้องต้นสอนสิงห์สอเทวราช
องค์จอมกษัตริย์ชาติสิงห์ ชอบขี่มาวิ่งควงอาวุธ ก่อนมาเข้าย่างพระสั่งให้หยุด เพื่อจะพิสูจน์ทุกสิ่ง เลือกที่ปลอดภัยเป็นชัยภูมิ เพื่อจะชุมนุมหมายกำหนด ก่อนเข้าประทะ ยังหารือโอดเพื่อสร้างประโยชน์ใหญ่ยิ่ง พระชอบลบลุก บุกเบิกพิชัยเลิกตามตำรับ ประกาศสิทธิ์ เป็นกิตติศัพท์หากใครถอยทับข้าทิ้ง พระชอบโลหิตที่ติดโลหะ มันคือสัจจะ ความจริง
ดาวร้ายพระมหานคร สอนสิงห์สอเทวราชพบกับบรรดาท่านผู้ชมทุกท่านนะครับรับบทบาทเป็นอะไรเดี๋ยวติดตามกัน
แผ่นดินอมรปุระ มีข้าพเจ้าราชบุตรอลองยา เป็นผู้ครอบครอง สืบต่อจากองค์สมเด็จพระบิดา แต่บัดเดี๋ยวนี้ แผ่นดินอมรปุระ ได้ตกต้องเป็นเมืองขึ้น ของแผ่นดินรัตนชัยยา ทรงสวยสาอากรมาเป็นเวลาหลายปี สร้างความเจ็บใจให้ข้าพเจ้าอลองยาไปยิ่งนัก แผ่นดินรัตนชยา เขาลือกันว่า มีแม่ทัพดีถึงสองคน ดาบพี่และดาบน้อง แต่มิหาให้ข้าพเจ้าอลองยา ได้เกรงกลัวมัน วันนี้ข้าพเจ้าอลองยาผู้นี้ ตั้งใจเอาไว้ว่า จะกรีธากองทัพ เข้ายังรัตนชยาเพื่อปลดแอกออกจากบ้า สั่งทหารยกทัพเอ่ยด้วยทันใด กูจะนำทัพใหญ่กูจะนำทัพใหญ่เอ่ยเข้าโจมตี